ตรงแล้วว่าน้องก็บ่ค่อยย้านคนอยู่แล้ว
นี่
อะไรยากไม่ใช่น้องน้องก็สิยากสิคืนนี่แล้วน้องก็สิเอานี่แล้ว
อันนี้คลิปเสียง มันเดือมพี่น้องเลยบ่อยากเห็น
ถ้าว่าน้องใจร้อนเพราะว่าเบาคือเคยเห็นอยู่
ให้พังคลิปเสียงซื่อๆเนาะ
คนเข้ามามื้อละเจ็ดแปดคนน้องก็บ่เคยเห็นใจร้อนเลยไผจักเทื่อได้ล่ะแต่มีแต่กับเราผู้เดียวแหละแบบ เพิ่นฮ้อนใช่ก่อนเนาะแบบน้องก็โจ้ อดบ่ได้แล้วเพราะว่าแต่ก่อนน้องก็คนใจร้อนอยู่แล้ว
อันนี้คลิปเสียงเด้อพี่น้องเด้อ
น้องก็พยายามคุมสติแบบใช้ชีวิตอยู่แบบปกติอยู่แล้วแต่ก่อนก็ได้ เพราะว่าน้องก็มีลูกมีเมียน้องก็บ่อยาก เป็นคือเก่าแล้วน้องก็พยายามคุมอารมณ์อยู่
ที่ฟังไปพร้อมๆกันเนาะบ่จิตเนาะ
เรื่องราว
อ่าถ้าบ่คำมัน ใส่กล้องเพิ่นก่อน
แม่นจังได๋
<laughs> อ่าถ้าเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่ามันได้เห็นได้ก็อยากอ่าวิพากษ์วิจารณ์ด้วยว่าได้ความคิดความเห็นกันกับ เอฟ ซี คือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าบ่แม่นว่า เฮาสิเว้าไปมั่วๆลอยๆพี่น้องเนาะ เว้าในอ่าตาเฮาเห็นเนาะแล้วก็หูเฮาได้ยิน อ่าว่าความเป็นจริงพี่น้องเอ้ยว่ามันเป็นแบบไร
เออเนาะ คือว่าเว้าเพื่อเว้าตอนที่อยากให้บ่เนาะ
เราแบบอยากให้ใส่อารมณ์บ่คือในใดเฮาก็ยังบ่ฮู้เนาะ
อา
แม่นๆๆ
อืมบ่ บ่อันนั้นปานใดเด้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่า
เอาเลย
อืม
เอ่อ
ก็จะให้อัน เอฟ ซี เพิ่นฟังนำกันเนาะ
แม่นๆ
อ่าเพราะว่าเราเห็นคลิปว่าวบอส
เอาพี่น้องทักทายสบายดีพี่น้องเด้อเนาะ
อ่าคุยกับ ทางน้องไซน่าจะเป็นผัวของน้องตุ๊กนี่แหละเนาะ
อืม
แม่น
ทางน้องไซน่าจะเป็นผัวของอันน้องตุ๊กนี่แหละ
บอกตรงแล้วว่าน้องก็บ่ค่อยย้านคนอยู่แล้ว
นี่
อะไรยากไม่ใช่น้องน้องก็สิยากสิคืนนี่แล้วน้องก็สิเอานี่แล้ว
อันนี้คลิปเสียง มันเดือมพี่น้องเลยบ่อยากเห็น
ถ้าว่าน้องใจร้อนเพราะว่าเบาคือเคยเห็นอยู่
ให้พังคลิปเสียงซื่อๆเนาะ
คนเข้ามามื้อละเจ็ดแปดคนน้องก็บ่เคยเห็นใจร้อนเลยไผจักเทื่อได้ล่ะแต่มีแต่กับเราผู้เดียวแหละแบบ เพิ่นฮ้อนใช่ก่อนเนาะแบบน้องก็โจ้ อดบ่ได้แล้วเพราะว่าแต่ก่อนน้องก็คนใจร้อนอยู่แล้ว
อันนี้คลิปเสียงเด้อพี่น้องเด้อ
น้องก็พยายามคุมสติแบบใช้ชีวิตอยู่แบบปกติอยู่แล้วแต่ก่อนก็ได้ เพราะว่าน้องก็มีลูกมีเมียน้องก็บ่อยาก เป็นคือเก่าแล้วน้องก็พยายามคุมอารมณ์อยู่ เพราะว่าน้องก็บ่ได้อยากต้องการหยังแล้วน้องต้องการแค่อยากอยู่กับลูกกับเมียน้องมันมีความสุข คือ ถ้าว่าเมียน้องบ่อยู่ในเฮือนหลังนั้นน้องก็บ่อยู่แล้วเลยน้องบอกตรงแล้ว
อืม
เรื่อง ผัวน้องตุ๊กบ่าวไซบ่าวไลนั่นแหละ เอาสิขอเว้าหน่อยหนึงเนาะ ก็คือว่า เราเว้าว่าอ่า เราเป็นคนใจร้อนอยู่แล้วแต่ก่อนเนาะอ่าคือแต่ก่อนแต่ก่อนนี่แฮงสิอ่ากลัวนี่บ่จักเฮาบ่ได้เคยถ่ายเราเด้เนาะ
แม่น แต่ก่อนแฮ่ง อืม
หากะถ่ายเราค่าเอากันกับน้องตุ๊กนี่ได้แม่นบ่ว่าจิ
บ่นี่อันนี้บ่จักเลยเนาะบ่จัก
บ่ได้คนที่ว่าถ่ายหั้นนะไผกะ
แม่นๆแม่นๆๆบ่จัก
เนาะหากะฮู้เนาะ
แม่นบ่จักว่าน้องน้องไซเลยพี่น้องเอ้ยเนาะอ่า
อืมบ่จักว่าไผเป็นไผ
แม่นๆ
เดี๋ยวก็บ่อ่านั่นหรือว่ายังสิมีคลิปสอกคลิปเสียงอีกอยู่เบิ่งปั่นเบิ่งเบิ่งก่อน
อืมมีแต่คำเว้าคำว่าของทางบ่าวบอสเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ฮ่า
อ่าบ่แม่นดอกว่าสิเข้าหาลาวก็ได้
จักแนวใดบาด
เพราะอันนี้เป็นคำเว้าของทางบ่าวบอสเองบัด
บ่บอสตัวนี้เนาะ
แม่น
อืม
แบบว่าบ่ได้โทรใส่กันเนาะแค่คลิปเสียงเนาะคลิปเสียง
เป็น เป็นคลิปเสียง
สนทนากันคุยกันเนาะสัญญาณบ่อยากแฮงแถวนี้เฮ้ย
มันบ่มีสัญญาณเลย
บ่มีสัญญาณ
ถือว่าคำเว้า
อันนี้ก่อนก่อนสิไปตัดสินอ่ะมีแต่ว่าเฮาพากันเว้าโอ้ลมกันซื่อเนาะ
เอ่อ
คือว่าก่อนสิไปอ่าฟังบ่เตียงเพิ่นไปเคลียร์ในมื้อนี้เนาะ
เอฟ ซี อันน่ะลองพิจารณาเบิ่งเนาะ
แม่น
อ่าในคำเว้าคำว่าของทางน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าสมเหตุสมผลอ่าสมควรแบบใดเนาะอันนี้ก็ได้จากที่ฟังเบิ่งนี่ก็อ่าทางน้องๆอาจสิยังคือสิยังบ่ทันได้อารมณ์ลงนะเบิ่งนี่เนาะ
คือว่ายังบ่อ่อนบ่ยอมเนาะ
อืม
เออ
อารมณ์ยังอยาก
ตามที่ว่าฟังเสียงนะ
ยังอยากแบบ
คือว่าคำว่าเตียงรู้ใช่เพิ่นก็สิรู้ใช่อดีเด้เมื่อกี้นี่ฟังเพิ่นเว้าเนาะ
อืม
จากที่เพิ่นว่ามาผ่านเนาะ
แม่นคำว่าเตียงรู้ใช่ก็รู้ใช่โอ้ยดูก็สิแพ้บ่เตียงบ่บ่เตียงบักใหญ่เนาะ
เพิ่นบ่เคยย้านคนเด้
เบิ่งให้ฟังอีกก่อนอีกบัดหนึง
เพิ่นบ่เคยย้านคนเพิ่นว่าน่ะ
บอกตรงแล้วว่าน้องก็บ่ค่อยย้านคนอยู่แล้ว
อืม
อะไรย่างไม่ใช่น้องน้องก็สิย่างสิขึ้นเลยแล้วน้องก็สิเอาเลยแล้ว
อ่าใจเรานี่อยากเฮ็ดอดีเด้นี่
ถ้าว่าน้องใจร้อนเพราะว่าเบาคือเคยเห็นอยู่
คนนี่ยังบ่ยอมคนนะเบิ่ง
คนเข้ามามื้อละเจ็ดแปดคนน้องก็บ่เคยเห็นใจร้อนเลยไผจักเทื่อได้ล่ะก็มีแต่กับเราผู้เดียวแหละแบบเพิ่นฮ้อนใช่ก่อนเนาะแบบน้องก็โจกอดบ่ได้แล้วเพราะว่าแต่ก่อนน้องก็คนใจร้อนอยู่แล้ว
อืมแต่ก่อนแฮ่งกว่านี้
น้องก็พยายามคุมสติแบบใช้ชีวิตอยู่แบบปกติอยู่แล้วแต่ก่อนก็ได้เพราะว่าน้องก็มีลูกมีเมียน้องก็บ่อยากเป็นคือเก่าแล้วน้องก็พยายามคุมอารมณ์อยู่
เออแม่น
อืม
เพราะว่าน้องก็บ่ได้อยากต้องการอะไรแล้วน้องต้องการแค่อยากอยู่กับลูกกับเมียน้องมันมีความสุขคือ
อืม เออ
แต่ว่าเมียน้องบ่อยู่ในเรือนหลังนั้นน้องก็บ่อยู่แล้วน้องบอกตรงแล้ว
อืม
เนาะ
เว้าง่ายๆว่ายังยังบ่ได้อ่าฟังไผ
อืม
หากเราลงบ่คลิป
และ แม่นคลิปหากะลงไปอ่าห้าสิบนาทีเราเบิ่งคลิปมาลงไปห้าสิบนาทีที่แล้ว เขาอาจจะคุยกันก่อนนี่อ่านั่นนี่เพื่อเราเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยัง
เนาะ
แล้วก็ยังแบบบ่ได้ฟังเหตุฟังผลนะบ่จิตแบบว่าโลกโซเชียลคุมื้อนี้อ่า ไปฮอดไสแล้วเนาะ
ระวังไอ้คำว่าคำว่า
ยังเว้าคำเก่าอยู่นะ
บ่จักหยังเลยนะเนาะ
ยังเว้าคำเก่าและความก้าวร้าวให้อ่าทางผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นอ่าเพราะว่าออกมายังยังยังกล้าเว้านะเรายังกล้าเว้าอยู่ยังบ่สำนึกอยู่นะตามที่ข้อยฟัง
แม่น
ตัวนี้พังเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
แบบบ่ฮู้ผิดบ่ฮู้ถูกเลย
อ่า
อืม
นะเนาะบางคนนี่เนาะ
พังเบิ่งว่าไปเบิ่งมื้อนี้เนาะเพราะว่าทางทีมงานนี่ก็สิไปอ่าพังเบิ่งในการตัดสินของทางผู้หลักผู้ใหญ่เนาะ
ว่าเพิ่นสิเอาแบบ
แม่นๆ
อ่าว่าสิเป็นจั่งใดหรือว่าไปอ่านำกันหลายคนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าไปนำกันหลายคนไปพังเบิ่งไปอยู่ในเหตุการณ์ว่าคำว่าคำว่าของทางน้องๆเพิ่นเนาะอ่าสิเป็นจั่งใดปรับเปลี่ยนเนาะทางครอบครัวเพิ่นสิอ่าอ่อนยอมแบบใดเนาะอ่าตัวนี้ก็เรายังบ่รู้และจึงว่าพากันไปเบิ่งพี่น้องมื้อนี้ก็ได้
ไรติ
อืม
อ่าแล้วก็จากฟังเสียงเบิ่งมื้อนี้ก็ถือว่าอ่าบ่อยากให้เว้าปานใดเดะอ่าในแบบอ่าแบบนี้หั้นนะพี่น้องเอ้ยมันฟังแล้วก็ยังยังบ่งามอยู่เนาะ
ยังบ่งามยังบ่งาม
อ่ายังบ่งามอยู่อ่ายังบ่งามอยู่พี่น้องเอ้ยอ่ามีแต่ว่าอ่าค่อยเว้าค่อยว่ากันเด้คันไปมื้อนี้ก็ได้เนาะเพราะว่ามีปากเสียงกันอีกมื้อนี้ก็โอ้ยเนาะเบิดได้เนาะ
แม่น
พังเบิ่ง
บะบาดอันอ่า อันนี้สิขอถามบ่จิตอีกหน่อยหนึงเนาะ
เออๆ
บาดอันที่ว่าโทรมาหาอันซุมเจ้าน่ะ เขาเป็นหยังคือบ่โทรหาบ่เตียงบ่จิต
อืม
บ่จิตเชื่อว่าเนาะอ่าอาจสิบ่กล้าหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะอาจสิบ่กล้า
โอ้
อ่าหรือว่าผิดใจกันบาดหมางใจกันแหละย้าน
บ่อยากเว้านำ
อ่าบ่อยากเว้านำแต่ว่าเพราะ
อืม
เพราะทางอ้ายเตียงเลาก็เลาก็ยังบ่ได้อยากเว้านำเดะ
อืม
เออเลาก็ยังบ่อยากนำเว้านำคือกันทางอ้ายเตียงก็ได้
อืม
จั่งว่าเฮ้ยเนาะอ่าพอได้ฟังเบิ่งคลิปนี้บัดแฮ่ง
หนักไปมื้อหน้า
เออแฮ่งหนักอยู่เดะเนาะเออแฮ่งหนักอยู่มีแต่ว่า
แฮ่งอันอ่าบ่นั่นเลยอ่า เอฟ ซี รอฟังแบบว่าคำขอโทษจากปากน้องๆแล้วก็จากปากอ่าของอัน
พ่อกับแม่
พ่อกับแม่แต่ก็ยังบ่ได้ยินเนาะ
อืม
สมควรบ่เจ้าว่าสมควรขอโทษบ่หรือว่าบ่
โอ้ยคำเป็นเฮาเจ้าข้อยนี่
ตั้งแต่ตั้งแต่เออ
ขอโทษก็แต่มื้อโทรหาเจ้าทำบิดพุ่นแล้วก็พ่อนี่ขี่รถจักรมานี่
เออ
ต้องนบมือขอโทษบ่เตียงเด้ออันข้อยเบิ่งในคลิปมาเนาะ
แม่นนั่นแหละ
เรามาลุ้นเบิ่งมื้อนี้
แต่อันนี้บัดเอ้ยเนาะ
เนาะ เรามาลุ้นเบิ่งมื้อนี้นะว่าสิมีบ่แบบนั้นเนาะตัวนี้แหละพี่น้องเอ้ย
อืม
เพราะว่าเป็นหยังคือว่าซั้นเนาะโอ้ยนี่น่ะผู้หลักผู้ใหญ่คันว่าไปไกล่เกลี่ยให้คันว่าดินดอนตอนหญ้าเป็นของน้องตุ๊กมื้อนี้นะอ่าก็โอ้ยสมควรเนาะสมควรขอบอกขอบใจแล้วก็ขอโทษทางอ้ายเพิ่นนำเนาะตัวนี้นะ
แม่นๆ
เพราะฉะนั้นก็โอ้ยอ่าอยากให้คิดใหม่แล้วก็ถ้าหากว่ายัง
ใจตองเบิ่งเนาะ
แม่นถ้าหากว่ายังเว้าแข็งแบบนี้นี่อ่าสิแม่นสิแม่นแนวบ่หั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ สิแม่นแนวเอาให้บ่เนาะ
แม่น
แต่ว่าก็เว้าในเฉพาะเราซื่อดอกว่า
แม่นๆ
อ่า แต่ว่า
แล้วแต่ว่าผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นสิคิดเห็นแนวใดเนาะในเรื่องนี้
แม่นๆๆๆแม่นๆแม่นมัน
แล้วก็
มีหลายคนพี่น้องมีหลายคนบ่จิตถามหลายคนอยู่ลางเทื่อลางทีก็บ่เดะ
อืม เอฟซี เพิ่นก็คิดเห็นกันเข้ามาหลายเนาะว่าจิเนาะ
บ่ให้ บ่ให้บ่ให้ไปช่วยคนอื่นขายให้คนอื่นว่าซั่นอันนี้คืออ่า เอฟ ซี คอมเมนต์กันเข้ามาหลาย
เอฟซีคอมเมนต์กันเข้ามาว่าให้ขายแหละเอาเก็บให้บ่เตียงนี่เก็บเงินไว้ สมมุติว่าบัดเขาอันผู้อ่าน้องๆเดือดร้อนน่ะไปคำว่ามีบ่องซื้อแล้วไปซื้ออยู่บ่อนไหม
อืม
อืม
บัดนี้สมมุติว่าขาย <coughs> จักสิได้เท่าไหร่อีกเนาะเพราะว่าที่ดินก็มันก็นั่นนี่อ่าบางเทื่อบางทีสมมุติว่าเราอยากขายนี่อยากขายปึ๊บปั๊บนี่ก็บ่ได้แล้วเรื่องขายดินนี่เนาะ
แม่นแหละ ใช้เวลาเนาะ
บ่ได้ใช้เวลา เพราะว่าถ้าเป็นน้องน้องตุ๊กอ่าบ่แม่นถ้าเป็นน้องติ๊กหรือว่าน้องมิกน้องแตนี่ สมมุติว่าให้เราไปอยู่หั่นนี่บ่เวียงว่าบ่ส่งสิกล้าไปอยู่เนาะ
บ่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 มีไผบ่กล้าดอกพี่น้องเนาะ
อ่า แม่น
อืม
บ่จิสิว่าบ่กล้าบ่กล้าแน่นอนเนาะ
บ่ส่งสิกล้า
อ่าบ่กล้าแน่นอน มีแต่ว่าอ่าตอนนี้คนที่อยู่ได้คืออ่าน้องเนาะอ่าน้องตุ๊กเนาะ
แม่น
อ่าเพราะว่ายังอยู่นำเพิ่นอยู่เด้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่ายังอยู่นำเพิ่นอยู่อ่าคือน่ะลูกไผ่นั่นแหละอ่าคือทางน้องๆน้องติ๊กน้องมิกน่ะโอ้ยอยู่บ่ได้แหละเนาะอยู่บ่ได้พี่น้องเอ้ย
อืม
โอ้ยเนาะจังว่าพอฟังเบิ่งอยู่นี่ก็โอ้พิจารณาเบิ่งเอ้ยเนาะเอาไว้คือ
พิจารณาเบิ่ง
คิดว่าเพิ่นสิอ่อนสิยอมเนาะ
แม่น
อืม
อันนี้ก็เฮาก็หาก็เห็นคลิปเมื่อกี้นี้พี่น้องกันเนาะ
อือฮึ
คิดว่าเพิ่นสิบ่เว้าหยังได้แหละในในอันให้ให้แก่ทางบ่เตียงเนาะ
อืม
เว้าง่ายๆว่าคิดว่าเขาสิเงียบเว้าง่ายๆซะ
เพื่อที่เงียบตั้งแต่มื้อนั้นเนาะ
อ่าคิดว่าเขาสิเงียบแล้วก็ไผถามแล้วก็คือสิบ่อ่าบ่บอกเว้าง่ายๆซะเนาะอ่ารอให้มาคุยกันให้มันจบ
อืม
แม่น
แล้วก็ยังมีปลอดปอดแปดออกมาอยู่แบบบ่สำนึกเว้าง่ายๆซะยังบ่สำนึกแต่ก็ยังบ่ขอโทษเราแต่เราเองก็คือเว้าหั่นแหละจักที่เราสิอ่าเห็นคลิปนี้หรือบ่เพราะว่าเรายังบ่สนใจหรอกเพราะว่าเรามุ่งหน้าคือว่าสิเอาน้องแต่ไปเคลียร์หรือว่าเอาไปคุยให้มันจบอ่า
ยังแข็งอยู่เลยติ เฮ็ดให้มันอืม
เพราะ
ในมื้อนี้
เพราะว่าทางน้องแตก็
คือว่าการ
อยู่บ้านดงเงียวเนาะ
แม่นอยู่บ้านดงบางแงวอยู่ทางเฮือนของสาวนางเนาะเฮือนของเอื้อยนาง
แม่น เอ้ยนาง
อ่าทางบ่เตียงเอาไปไว้เมื่อคืนนี่คือว่าไวเลยเราเดินทางการเฮ็ดเวียกของเราเนาะ
แม่นไวไวไว
ไวจวดจ้าดพี่น้องเอ้ยเนาะจวดจ้าดอดี
ไวพอสมควรอยู่ อา จึงว่ารอฟังเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะมันสิเป็นจั่งใดมันสิจบอันน่ะแบบใดอ่าในเรื่องของทางเอ่อน้องเพิ่นนี่ก็ได้ไปได้บ่เดินทางได้บ่
แม่น แม่น
หาหมู่อีกแล้วเนาะ
เอ่อ
ถ้ามันเป็นแบบนี้แล้วก็มีแต่ว่าให้
เอ่อ
เอฟ ซี อ่าพิจารณาเบิ่งเนาะอ่าคอมเมนต์กันเข้ามา
เฮ็ดได้นี่
อืม คอมเมนต์กันเข้ามาเบิ่งพี่
เออ
นอนมึก
น้องเอ้ยเนาะว่าว่ามันสิเป็นแบบไรอ่าเรื่องเรื่องอันที่ว่าสมมุติว่าที่จริงนั่นตามที่คอมเมนต์เราเห็นหลายคอมเมนต์นี่คือว่าทาง เอฟ ซี นี่เพิ่นว่าอยากเอาออกพุ่นใดเนาะอ่า
ออกแบบใด
เอาครอบอันชื่อของเขาบ่ดอกบ่ไรนี่นะมัน
อืม
อ่าชื่อของครอบครัวของชุเพิ่นหั้นนะแต่ว่าเราก็ยังบ่ฮู้แท้เด้นี่น่ะต้องไปฟัง
อืม ต้องลุ้นเบิ่งมื้อนี้นะว่าได้ก็ได้
แม่น อ่า
ต้องต้องฟังเบิ่งผู้ใหญ่เพิ่น
ลุ้นเบิ่ง
เพราะว่าผู้ใหญ่เพิ่นสิ
ให้คำตอบมาเนาะ
อ่าเว้าเองบัดนี้อ่าผู้ใหญ่เพิ่นสิบอกเอง
อืม แม่น
อืม
บ่แม่นอ้ายเตียงเด้พี่น้องเอ้ยอืม
เพราะว่าเอ่อ ผู้ใหญ่เพิ่นอาจจะคุยกันแล้วเนาะกับทางบ่เตียง
แม่นๆๆ
ว่าเป็นแนวใดอ่า
โอ้
จังว่าพี่น้องเอ้ยเนาะแสดงความก้าวร้าวหรือว่าความนั่นอันนี้ให้
เนาะ
เอฟ ซี เบิ่งนี่ก็มันบ่งามคือเว้าหั้นแหละ
อืม
ว่าทุกคนอ่าก็เข้าไปหันก็เพื่อให้น้องๆนะเขาเจ้าได้เนาะอ่าเพื่อให้น้องๆนะมีชีวิตการเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ถ้าว่าเขาเก่งอันนี้บ่เวียงสิขอเว้าอันนี้เนาะพี่น้องสำหรับอ่ามุมมองของบ่เวียงถ้าว่าเขาเก่งน่ะผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นซื้อดินให้แล้วเฮ็ดเรือนให้แล้วอ่าเครื่องสมสร้างนี่มันก็ต้องมีแหละพี่น้องเอ้ยคำเก่งหาเงินหาคำมาดีหั้นนะ
อืม
อันนี้ยังบ่มีบ่
อันนี้บ่ได้มีหยังเรือนเป็ดหยังปางอยู่เนาะ
อืม
อ่ามันยังก็ยังบ่ได้มีหยังเนาะ
ว่าว่าอยู่เลยเนาะ
เอ้าสมมุติว่านั่นหั้นนะแบบบ่อยากพึ่งพาไผอะดีนะ
ถ้าเป็นบ้านเรานี่สิ่งสมสร้างนี่มันมันต้องแบ่งกันเนาะแต่ว่าอันนี้มันเป็นของผู้หลักผู้ใหญ่มันก็เลย
แม่นๆๆ
อันนี้ของผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นช่วยเด้
ย้านย้านบ่มีสิทธิ์หลายกว่าเนาะเพราะว่าที่ผ่านมาเพิ่นก็
โดย โอ้ย
ชดช่วยน้องตุ๊กน้อง
เอาเปรียบเทียบสมมุติว่าบ้านเราเนาะสมมุติว่าเรือนเราสร้างเองแท้ๆนี่สมมุติว่าเราปะอ่ากับลูกกับเมียนี่ก็มีแต่ยกให้ลูกให้เมียผัวมันหยังแต่ว่าเมียตายหรือว่านั่นนี่ก็ต้องยกให้ลูกผัวไปทางใหม่ลางเทื่อก็กลับเมืออยู่เรือนเข้าแบบนี้นะ
แม่นๆ แม่นๆแม่นๆ
กลับเมืออยู่เรือนพ่อเรือนแม่เรือนนี่ก็ยกเป็นของลูกมันหยัง
อืม
ยุกอืมให้ลูกให้เต้าไปเนาะ
อ่าบัดนี้ คืออันทางอันทางผู้หลักมุมุมมองของทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นแต่กี้น่ะคือว่าเขาน้องตุ๊กน้องติ๊กน้องมิกนี่ก็ซ้ำลูกของน้องแต่อ่าเขาบ่ไล่อยู่แล้วอ่าในที่มันก็ต้องตกเป็นอันนั้นคือบ่ไล่กับเมียนี่สิบ่มีสิทธิ์อ่า
อืม
เพราะเราไปกันบ่รอดเด้
บัดนี้ แม่นบัดนี้ประเด็นนี่คือว่าอ่ายังบ่ได้แต่งได้ขอหากแต่ว่าเอาชื่อบ่ไล่เขาเนาะ
อืม
ที่จริงเนี่ยผู้ใหญ่เพิ่นว่าสิซื้อให้แต่ทางน้องแต่ผู้เดียวแต่กี้เนาะ
แม่นคิดนั่นแหละคิดว่าสิบ่เป็นแนวนี้แล้วก็
อืม เนาะ
อืม
อันน่ะกุมฮักกุมแพงย้านน้อยใจกันเนาะอ่า
ฮะ แม่น บ่กับตะกี้ก็ทางเราได้ยินในในคลิปเนาะทางน้องเตว่าถ้าบ่เอาเข้านี่ถ้าบ่เอาชื่อของอันบ่ไล่เข้านี่เรื่องแฮ่งสิยากตั้งแต่ตะกี้พุ่นเดะ
แต่กี้
เขา
อืม
พู้นแม่นบ่
แม่นๆเขาเอาเขาคุยกันอยู่แล้ว เพราะว่า
เออ
เห็นในคลิปอยู่เพิ่นเว้าอยู่ถ้าบ่เอาเข้าบ่เอาชื่อเขาบ่ไล่เข้านี่แฮ่งสิยากพ่อแม่เพิ่นพุ
เออ
อ่าแฮ่งสิวุ่นวายอ่าตั้งแต่แรก
เนาะ เฮ้อตัวนี้ก็ยังโอ้ปัญหาเนาะปัญหา
อืม
พอได้ยินคลิปนี้ก็ฟังเสียงคลิปนี้ก็โอ้ยยิ่งยิ่งโอ้แม่น
ฮึกเหิมไปมื้อหน้าติ
แม่น
แบบบ่ยอมบ่อ่อนไผนะ
นั่นแหละ
บ่ยอมบ่อ่อนเลย
มื้อนี้ก็ฟังเบิ่งมื้อนี้เนาะ
มื้อนั้นเจ้าเจ้าเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์สิขอถามอีก <laughs> อย่าให้กันได้ถามเรื่อยนี่เจ้าเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์นี่อันอ่าทางบ่อไร่ก็อยู่นำกันได้บ่อยู่อยู่พร้อมกันบ่
เออ โดยๆน้องไลนี่
อยู่ในเรือนบ่บ่จิ
มันขี่รถหนีหนีไปแล้วบ่ก็บ่จัก
ตอนตอนที่เกิดเรื่องหั้นนะ
แม่นๆ
อืม
อ๋อบ่บ่เตียงนี่ถามบ่ไร่ก่อน
เพราะ เออ
ถามบ่ไร่แล้วจึงมาถามน้องไส
แม่นๆ
แบบนี้บ่อ๋อโดยโดย
เฮ้อ
บ่เตียงนี่ถามบ่ไร่แล้วยังมาถามน้องไสเนาะ
แม่น
แต่ก็บ่ไร่นี่แสดงความก้าวร้าวก่อนเนาะ
บ่ได้นี่คือ
อ่าตอนที่นั่งมัดหัวนัก
แม่นๆๆ
แม่น
คนตีนี่
เออคนตีตอกหัวเฮ็ดปึ้งปึ้งปังแบบบ่พังไผหั้นนะ
แม่น
อืมกับ
เอาเบิ่งอันนี้ เอฟ ซี ว่าบ่เวียงว่าบ่แม่นทางน้องไล่เด้อันเป็นคนที่อ่าเป็นคนที่เฮ็ดนะว่าน้องไสว่าผัว
เบิดสองเบิดสอง
น้องไซน้องไซอืม
น้องตุ๊กว่า
อืม
เพิ่นอาจจะเบิ่งคลิปบ่เบิดหรือว่าแนวใดเนาะพี่น้องเนาะ
เบิดสองคนเลยนะ
ตามเฮาเบิ่งพฤติกรรมนี่มันเบิดทั้งสองนะ
อืม
เบิดทั้งสอง
เบิดทั้งสองแม่น
การกระทำเนาะการกระทำมันก็บ่งบอกอยู่แล้ว
แม่น
แม่นเบิดทั้งสองคนแล้วก็จังมาอันบ่ไล่หนีเนาะ
แต่ว่าแม่นๆแต่ว่าน้องไลนี่สิเป็นคนแบบใจร้อนอยู่แต่แบบอันใดบ่คักใจย้านเอาหนีย่างไปเลยหั้น
อืม
อื
นะอ่าเป็นแบบนี้แต่ว่าแต่เพิ่นผู้ทางน้องไซนี่สิสู้เนาะอ่าบ่
ม อืม อืม
บ่มักใจบ่พอใจนี่คือ
อืม
ย่างเข้าไปหาเนาะ
บัดนี้สิขอถามอีกเทื่อหนึ่งบัดนี้แหละบัดอ่าหลังจากเกิดเรื่องบ่พอขี่รถจักรเข้ามาน่ะ
เบิ่งๆคิดก่อนบ่คิด
อืม
อ๋อบ่จิตก็เออแม่นๆๆหลังจากว่าเกิดเรื่องเนาะอ่า
พอได้ขี่รถจักรเข้ามา
แม่นๆ
แล้วก็บ่ได้ขอโทษบ่
ตัวนี้บ่ได้บ่มีบ่มีอ่าบ่มีบ่มี
จากที่เคยได้ยินคือว่า ตุ๊กหนีหนีตุ๊ก <laughs> หนีออก
บ่
อืม
จากนี่บ่
แม่น
เอิ้นเอาลูกไผบ่
เราไปตามในบ้านในขั้นตอนแรกเราเราขึ้นมาแล้วอ่า
อืม
อ๋อ
เราขึ้นมาแล้วเราขึ้นมาแล้วแล้วอันน่ะไปตามในบ้านบัดนี้
ในบ้านน่ะยังบ่มา
แม่นในบ้านยังบ่มาตอนพ่อนี่ย้านแม่นไปนำในบ้านแหละ
อืม อื
อ่า
ม
เออ
เออ
ไปนำในบ้านพี่น้องเอ้ยจั่งอันน่ะบ่เห็นตอนลงไม้ลงมือหั้นนะก็สิว่านี่
อืม
ย้านแม่นย้านแม่นตัวนี้แหละมันชุลมุนบางเทื่อบางทีก็อึ้งเบิดเลยเว้าเออ
อ๋อแบบว่ามันอยู่ในสถานการณ์นั้น
แม่น
อ่าก็เลยอันนั้นหากแต่ว่า
แม่น
อ่าพอมาแล้วก็
พอมาแล้วก็ให้ทางอ้ายเตียงเลาคุยกับทางนายบ้าน
อืม
อืม
เออนั่นแหละจังว่า
คุยโทรศัพท์
แม่นคุยโทรศัพท์
แต่ก็เงินเบิดเนาะ
เงินเบิดเงินเบิดแล้วก็อ้ายเตียงโทรไปโอ้ยมันบ่คักบ่แน่ก็เลย
ขึ้นไปเฮือนในบ้าน
อ่าขึ้นไปเฮือนเลยอ่าไปห้องการ
มื้อมื้อไปอะคือบ่เห็นคลิปเขาอันน้องชายน่ะไปนำอยู่บ่ไปหาในบ้านคือเห็นแต่น้องไดเขานั่งอยู่หลังบ่
ไปเบิด น้องชัยไปไปแม่นนั่งอยู่ทางหลัง
แล้วแล้วอย่างนี้อะเนาะ
แม่นๆเอ้าบ่จิตถามอยู่เด้เขาเจ้าบ่เอาหยังเลยนะพี่น้องเนาะเขาเจ้าบ่เอาหยังนะถามเบิดครอบครัวแหละเขาเจ้าบ่เอาหยังเลย
เขาเว้าในมื้อนั้นบ่ อืม
แต่ว่าพอมาปรับเปลี่ยนนี่ก็อ้าวคือเป็นแนวนี้ก็
ใส่กลับมาคิดอยู่เรือนอีกเทื่อหนึ่งนะเบิ่ง
เออ
กลับมาคิดอยู่เฮือมาคิดอยู่เฮือนแล้วก็จังเลยโทรใส่เจ้า
โทรมาแม่นๆโทรมา
อ่าโทรใส่เจ้าว่าอ่าให้มาไกล่เกลี่ย
อืม
แม่น
อ่าว่าสิให้ไผกันแท้
แม่น
อืม
อ่า
อันนั้นจึงว่าพังเบิ่งมื้อนี้แหละอันนี้นะมื้อนี้ว่าผู้ใหญ่เพิ่นสิตัดสินใจให้แบบใดหรือว่าพังเบิ่งคลิป้นี้ก็
อืม โอ
เอฟ ซี พิจารณาเบิ่งเนาะสำหรับทางเอฟ
อืมอืมอืม
ซี กับทางเฮาเองนี่ก็ได้แต่พังนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
เนาะ
แม่นนะ
ขึ้นอยู่กับทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น
ตัดสินเนาะ
นะอ่าในการตัดสินใจพังเบิ่งสิ่งที่เฮาลุ้นอยู่เดี๋ยวนี้เพิ่นสิ
อืม อืม เฮารุ่นก็บ่แตกต่างกับ เอฟ ซี ดอกเนาะอยากรู้คือกัน
แม่นๆเพิ่นสิขอโทษบ่เท่านั้นแหละบัดนี้ไปตอนนี้เมื่อไปสิไปลุ้นเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะตัวนี้เด้อ
อืม ไปเบิ่งไปชมกันเนาะ
แม่นๆๆไปซะเนาะถึงเวลาเวลาเดี๋ยวเราสิได้พากันไปอันนั้นเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
<laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย แม่นแม่นแม่น
เดินทางเดินทางต่อ
อ่าเดินทาง
เดินทางต่อบาดนี้พี่น้อง
เดินทางต่อ
ถ้าว่าอ่าได้ความคิดความเห็นกันเนาะถ้าว่ามันบ่ถูกบ่ต้องก็ให้บอกให้หยังเนาะ
ก่อนไปตัดสินเด้อพี่น้องได้ยินคำนี้ก็โอ้อ่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
อ่อนบ่
อ่อนๆๆบ่รู้ว่าภาพการจักสิแบบสารวนจักสิแบบ
จักสิเป็นแบบใด
แม่นๆต้องไปหลายคนเด้อพี่น้องต้องไปหลายคนตัวนี้น่ะเห็นบ่ไปกับอ้ายเตียงเพิ่นมื้อน่ะ
ใน อืม
เอฟ ซี เพิ่นเป็นห่วงคือหยังนี่เห็นบ่เอ่อยังดีเด้บ่ลงไม้ลงมือพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
อ่าจังว่าไปนำกันหลายคนมื้อนี้หั้นนะ
อืม
เอาไปซะเนาะเฮา
โดยโดย
โอเคแล้วพี่น้องเอ้ยพิจารณาเบิ่งไปนำกันเนาะหาในคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้ออ่ะเอาตามนั้นเนาะอ่ะ
อืม
อ่าสบายดี
สบายด สบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ย
ีสบายดีเด้อ เนาะ